โรงพยาบาลสวยนะคะคุณหมอ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
แบบมันวิวดีจริงๆ ตอนนี้นะคะ ตุลชวนคุณหมอมาเที่ยวอีกที่หนึ่ง <laughs> จริงๆ คือคุณหมอชวนตุลมาเยี่ยมชมโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงราย คือคุณหมอก็ประจำอยู่ที่แผนกกระดูกและข้อ
ถูกต้องครับ
กระดูกและข้อของที่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายเนี่ยดูแลเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็จะมีการตรวจนะครับ แล้วก็ให้การวินิจฉัยนะครับ
อืม
เรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจวินิจฉัยครบทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
อืม อืม อืม
หรือ MRI นะครับ
อืม
นอกจากนี้ก็ยังให้การรักษานะครับทางวิธีการผ่าตัด
อืม
และก็ไม่ผ่าตัดอย่างครบวงจรในแผนกกระดูกและข้อของเราก็แทบจะทำได้หมดครับ
อืม อืม อืมอย่างถ้าตูนเนี่ยก็จะมีอาการบางอย่างแหละที่ตูนนวดแล้วมันไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
ครับ
แนะนำให้ตูนลองรักษาแบบที่ตูนจะรู้สึกดีขึ้นออกไปแล้วคือไปใช้ชีวิตท่องเที่ยวได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีนี่ตูนควรจะทำอะไรบ้างคะ
ที่โรงพยาบาลของเรามีแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูพร้อมด้วยนักกายภาพบำบัดและยังมีเครื่องไม้เครื่องมือครบวงจรเหมือนกันครับคุณตูนวันนี้ลองคิดว่าน่าจะเป็น
อืม อืม อืมอืมอืม
shock wave ดีกว่าครับน่าจะเหมาะกับ
shock wave คือ
จะเป็นคลื่นกระแทกครับ
อืมอืม
ลักษณะจะคล้ายๆกับตอกเส้นที่เราเคยทำเมื่อกี้แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรเพราะมันเป็นเครื่องครับ
อืม
แต่เมื่อกี้เขาใช้มือครับเชิญเลยครับคุณตูนครับ
มือ ขอบคุณค่ะ อ่า ว้าว
อันนี้จะเป็นห้อง shock wave ครับเครื่องของเราจะเป็น radial shock wave จะเป็นคลื่นกระแทกนะครับ
อืม ค่ะ
เอาไว้รักษาโรคอาการรองช้ำหรือเอ็นอักเสบหรือว่ากล้ามเนื้อที่แข็งเป็นก้อนลักษณะคล้ายๆกับออฟฟิศซินโดรมที่ผมเคยเกริ่นไป
อืม อืม อืม
ครับอันนี้จะได้ผลดีนะครับแต่อาจจะทำ
อืม
3-5 ครั้งแล้วแต่ความรุนแรงของโรค
อืม
ครับก็น่าจะดีขึ้นในครั้งแรกนะครับประมาณ 50% ครับ
อืม อืม ค่ะแล้วก็ถ้า ยังไงก็มาซ้ำได้แล้วแต่ความรุนแรงอย่างตุนเป็นไม่มากวันนี้ตุนอาจจะรู้สึกดีขึ้น
มาซ้ำได้ ถูกต้องครับ ใช่ครับ พอดีขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บคุณตูนก็ต้องกลับไปยืดนะครับเดี๋ยวจะมีนักกายภาพบำบัดนะครับสอนยืดให้เพื่อเป็นการดูแลอย่างต่อเนื่องโตไปไม่ปวดถ้าเป็นคุณตูนเป็นเฉพาะคอบ่าไหล่เป็นซ้ำๆยังไม่หายสักทีเมื่อทำ
อืม อืม โอเค
shock wave ไปแล้วนะครับหรือจะยืดไปแล้วจริงๆแล้วก็มีการบริการครับ
อืม อืม
เป็นการลงเข็มนะครับโดยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู
เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าที่เนี่ยยังมีเครื่อง MRI ด้วยใครที่เหมาะแก่การคือต้องปวดเบอร์ไหนถึงควรจะดูแลด้วยเครื่อง MRI ค่ะ
ในกรณีที่ดูแลรักษาทานยาเองไม่ดีขึ้น
อืม
ดูแลตัวเองไม่ดีขึ้นยืดแล้วไม่ดีขึ้นหรือมีอาการร่วมอื่นๆที่อันตรายเช่นชาอ่อนแรงนะครับมีไข้เบื่ออาหารน้ำหนักลดกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเราสงสัยภาวะรุนแรงของอาการปวดเมื่อยนะครับควรจะทำการตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า
อืม อืม
MRI ครับ
อืม
ช่วยในการวินิจฉัยแล้วก็การตรวจได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นภาพน่าจะดีที่สุดตอนนี้ครับ
อืม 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 อืมถ้าอย่างนั้นเครื่องนี้คุณหมอจะทำให้ตูนหรือว่า
เดี๋ยวจะให้นักกายภาพบำบัดของเราน้องมุกช่วยดูแลคุณตูนนะครับ
ค่ะ โอเค
นอกจากนี้นะครับก็จะมอบเป็นคัมภีร์โตไปไม่ปวดก็คือวิธีการยืดเหยียด
อืม อ่า
ทั้งหมดนะครับ
ก็ตูนก็เอาไปทำที่บ้านได้
ใช่ครับทำได้ด้วยตัวเองเพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำของอาการปวดเมื่อยนะครับ
อ๋อ ซึ่งวันนี้คุณมุกจะให้การบ้านอะไรตูนกลับไปทำที่บ้านบ้างคะ
จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อค่ะ จะช่วยคลายกล้ามเนื้อจากการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้เลยใช่ใช่ค่ะ
อืมอืมก็คือว่าดูแลตัวเองเบื้องต้นที่บ้าน
ใช่
จดไว้ให้ดีวันนี้มีกี่ท่าคะ
วันนี้มีทั้งหมด4ท่าด้วยกันค่ะท่าแรกจะเป็นเกี่ยวกับการยืดกล้ามเนื้อคอนะคะเอามือจับศีรษะนะคะอีกข้างหนึ่งวางข้างลำตัวได้เลยใช่ค่ะเอียงหูไปหาไหล่นะคะค้างไว้นับ1-10วินาทีค่ะ
อือหือ
ใช่ค่ะยืดค้างไว้ค่ะ3ครั้งถึง5ครั้งได้เลยนะคะ
สามรอบซ้ายขวาซ้ายขวา
ใช่ค่ะต่อไปท่าที่2จะเป็นเกี่ยวกับสะบักค่ะ ประสานมือไปทางด้านหน้าแบบนี้ค่ะหันฝ่ามือออกด้านนอกแล้วก็ผลักออกจากตัวจะท่าคล้ายๆโก่งสะบักใช่ค่ะค้างไว้10วินาทีเช่นกันค่ะก็ทำ3-5ครั้งได้เลย
ก็คือนับ1 ถึง 10แล้วก็คลายแล้วก็เริ่ม
ใช่คลายแล้วก็ทำซ้ำใช่
1 ถึง 10
ค่ะเดี๋ยวต่อไปท่าที่3ค่ะจะเป็นยืดกล้ามเนื้อหลังนะคะ
อ่ะ ค่ะ อือหือ
โดยที่เราเอาฝ่ามือค่ะวางด้านนอกของเข่าหลังจากนั้นก็บิดตัวไปด้านที่เราหันฝ่ามือไปนะคะค้างไว้10วินาทีเช่นเดียวกันค่ะอันนี้จะรู้สึกตึงบริเวณช่วงหลังทั้งหมดเลยนะคะ
อือหือ กระดูกสันหลัง
เอาเท่าที่เรารู้สึกตึงค่ะ
คุณมุกได้ยินไหมคะ
อย่าให้กรึกมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวสลับทำอีกด้านหนึ่งค่ะคุณตูนใช่ใช่ค่ะ
อืม อย่างนี้ มืออีกข้างหนึ่งต้องอยู่ข้างลำตัวเสมอ
ใช่ค่ะจับประคองไว้ค่ะ
อืม
ต่อไปเป็นท่าสุดท้ายค่ะจะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อขาเดี๋ยวอันนี้อาจจะเป็นท่ายืนนิดนึง
โอเค
เดี๋ยวลุกขึ้นยืนนิดนึงนะคะท่านี้เนี่ยก็จะยืดได้ทั้งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแล้วก็กล้ามเนื้อน่องเลยนะคะก็คือเริ่มจากการที่เราก้าวขาไปทางด้านหน้านะคะงอเข่าเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก้าวเท้ายาวอีกนิดใช่ค่ะ
กว้างกว่านี้กว้างกว่านี้
งอเข่าด้านหน้าไปใช่ค่ะจะรู้สึกตึงเท้าด้านหลัง
ตึงตรง หลังเข่าด้านหลัง
ถูกต้องค่ะอันนี้ก็ค้างไว้เหมือนกันค่ะประมาณ10วินาทีทำ3ครั้งใช่ค่ะท่านี้ถ้าสมมติว่าคนมีปัญหาเรื่องการทรงตัวอาจจะจับพนักเก้าอี้หรือขอบโต๊ะก็ได้ค่ะ ใช่แล้วก็กลับมาสลับข้างทำเหมือนกัน ยืดขาใช่ จะรู้สึกตึงน่องมาก
ใช่
ยิ่งถ้าวันไหนคุณผู้หญิงใส่ส้นสูงนะคะทำงานทั้งวันเนี่ย
ดีมากเลย
ดีมากเลย
ท่านี้เลย
ใช่ค่ะ
โอเควันไหนไปเดินเดินเยอะๆมากลับมาบ้านท่านี้นะคะโอเควันนี้เราได้4ท่าจากคุณมุกนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายเราก็
ใช่
จำไว้ให้ดีเพื่อที่ต่อไปนี้จะไม่ปวด อีกแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาเชียงรายครั้งนี้นะคะนอกจากตุนจะได้เพื่อนใหม่เป็นคุณหมอกระดูกและข้ออย่างคุณหมอบอยแล้วนะคะก็ยังได้เรียนรู้ทั้งภูมิปัญญาล้านนาในการคลายเมื่อยรวมไปถึงได้ข้อคิดดีๆจากคุณหมอได้ท่ากายภาพบำบัดที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านเพื่อที่ตุนจะได้มั่นใจได้ว่าตุนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาวโตไปไม่ปวดแล้วก็เราจะได้ไปเที่ยวสนุกสุขภาพดีด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะแล้วกลับมาพบกับการเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วประเทศไทยและการเรียนรู้เรื่องสุขภาพเพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของเราทุกคนกับรายการ Healthy Journey by BDMS นะคะกับการ์ตูนแบบนี้ทุกวันอาทิตย์เวลา 11:45 นที่นี่ที่เดียวนะคะทาง PPTV HD ช่อง 36 ค่ะ 1 2 3 5 1 2 3 5 1 2 3 5 ป๊าป๊าต้องเปลี่ยนท่าด้วย